อ่ะสวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ เอาเสี่ยตินขยับขยายรถไปทางไหนอีกแล้วเนี่ย อ๋อ แท็กรุดหรือเปล่า น่าจะเอาไปจอด ฝั่งโน้นครับ ยืดเส้นยืดสายนิดหนึ่งครับจอดนานเดี๋ยว สายตรงสายแตกอีกครับ เปิดที่ระบายน้ำครับ น่าจะยืดเส้นยืดสาย แถวนี้ถ้าฝนตกมานี่โอ้โห น้ำไหลโจ้เลยครับ จะเป็นแบบดินทรายนะครับแถวนี้ ข้างล่างเป็นลูกรัง ท่านผู้ชมเห็นข้างหลังไหมครับ มิกกี้เมาส์นะครับหลังอะ เมื่อเช้าเห็นงอนอะไรกันนะเมื่อเช้านะเอามาจอดไว้คืนแล้วครับ มิกกี้เมาส์ ของชายบ้านนานะครับ น่าจะเอาไปจอดฝั่งโน้นครับ นี่เพราะคันนี้เขาจะพ่นสีกลัวจะกระเด็นใส่ครับเนี่ยคันนี้ เริ่มขัดเริ่มอะไรเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้น่าจะโป๊ะ โป๊ะแล้วก็ขัดอีกรอบหนึ่ง โอ้โหน่าจะต้องขยับขยายแล้วครับ เต็มโกดังแล้วรถ ถ้าเข้าทั้งหมดนี่ไม่มีที่จอดนะนี่ อยู่คาราบาวสองคัน เข้ามาก็หมดที่จอดแล้ว ไหนเทเลอร์ซูเปอร์เกรดอีกโอ้โหไม่มีที่จอดแล้วครับ ต้องขยับขยายแล้ว อ่ะตรงนั้นก็พอเป็นร่มนิดนึงครับหลบมุมได้นิดนึง ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ ก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ผมด้วยครับสวัสดีครับ